ตึกโรงแรมที่เราพัก ทางขึ้น เนี่ย ตึก <laughs> ใครอยากมาพักตามมาได้ครับเดี๋ยวติดใน description ให้วันนี้ วันที่ 9 ที่รัสเซียแล้วครับ เราก็ อยู่ที่ saint petersburg อีกวันหนึ่งครับวันนี้ นี่ บรรยากาศตอนนี้เที่ยงแล้ว คนยังสัญจรไปมาอยู่เยอะอยู่ครับ นี่เรามากินร้านเนี่ยครับ มอมอ เบอร์เกอร์ นี่ครับประมาณ500-600 รูเบิล200 บาท ใหญ่ ใหญ่มากเลย เท่าหน้า เมื่อกี้มาเข้าห้องน้ำกัน การตกแต่งห้องน้ำเปิดมาแล้วตกใจอ่ะ <laughs> นึกว่าเราแบบ เจอห้องน้ำแบบ เก่าๆพังๆอ่ะ แต่ดูดีๆเขาตกแต่งว่ะ <laughs> กราฟฟิตี้เนี่ย กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพา นั่งรถไฟฟ้าเมโทรข้ามไปอีกฝั่งของแม่น้ำนะเมื่อวานเราไปถึงตรง เฮอริเทจใช่ไหม เราเดินไปแล้วตรงเฮอริเทจมันจะมีแม่น้ำเนวาอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยวันนี้เราจะพาข้ามไปตอนนี้เราอยู่ที่สถานีแล้วครับมาโกสกายา นี่ไงได้มาแล้ว บัตรเมโทร80 รูเบิลครับประมาณ20 กว่าบาท ค่าบัตรครับของที่นี่ที่ saint petersburg มันต้องซื้อบัตรแล้วก็ top up เงินเข้าไป ค่าบัตร80 รูเบิลแล้วก็ มันตลอดสายเที่ยวละ49จะได้อย่าง เข้ามาได้แล้วครับ ต้องเติมเงินนะ ทางลงก็คล้ายๆกับที่มอสโกนะลงเมโทร เรามาอยู่นี่3 วันเพิ่งได้ขึ้นเมโทร ทางยาวและลึกเหมือนกันเลย ดูดิ ยาวมาก ลงบันไดมาสุดแล้วครับ pattern เดียวกับไอ้นี่เลยที่มอสโก ประตูเข้าสถานีของรถไฟที่นี่มันมีที่กั้นดูปลอดภัยกว่าที่มอสโก ที่มอสโกคือเป็นรางเพียวๆเลย แต่มาอีกสถานีนี้ก็ ไม่มีที่กั้นแล้วครับ เหมือนที่มอสโกแล้ว การต่อสายรถไฟที่นี่ก็ไม่ยาก มันก็เดินตามป้ายเลย ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วไม่ต้องเข้ามาใหม่ เรานั่งรถไฟฟ้าโผล่มาแล้ว เหมือนรถไฟ เมโทรเราก็แบบลอดใต้แม่น้ำมานะ แต่ว่าดู อันนั้นใช่ใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่ไหม เขายิงมาใช่ไหม ดูเนี่ยเมโทรโผล่ขึ้นมาก็เป็นสวนสาธารณะอย่างนี้เลย ผู้คนมา เดินกัน ตรงนั้นก็มีของเล่นให้เด็กนะ วันนี้หนาวกว่าเมื่อวานอีกนะครับ ตอนกลางวันอีกแล้วก็ feel like ตอนนี้มัน-11แล้วมั้ง เย็นมาก ไม่แน่ใจตรงนี้เป็นมัสยิดหรือเปล่าครับ มีเสียงอ๋อด้วย เหมือนเสียงละหมาด เสียงละหมาดแบบ รัสเซีย อีกฝั่งแม่น้ำของ saint petersburg จะไม่ใช่แบบเป็นเหมือนเป็นโซนท่องเที่ยวเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยคึกคักเท่าฝั่งโน้นนะที่ก่อนเราข้ามมา ข้างในนี้มันก็จะ ถ้าข้ามสะพานนี้ไปอะครับ มันจะเป็น เหมือนในเกาะที่มัน มีแม่น้ำล้อมอยู่อะ ข้างในมันก็เหมือนเป็นป้อมปราการเมื่อก่อนครับ มันก็จะมีพวกพิพิธภัณฑ์ อยู่อะมีแบบพวกปืนใหญ่แล้วก็เป็นป้อมปราการอะไรพวกเนี้ย ให้ดูข้างในได้อะ แต่เราไม่น่าเข้าไปมั้ง ดู <laughs> เป็ดว่ายน้ำกันเต็มเลย ตรงนั้นคืออะไรสักอย่างนะ ในของฝากที่เนี่ยที่เป็น magnet เป็นอะไรก็มีอันนั้นเป็นแลนด์มาร์กอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินขึ้นสะพานตรงนี้ แต่มันก็คือสะพานข้ามแม่น้ำเนวาที่เราจะข้ามกลับไปฝั่งนู้นที่มันคึกคักคึกคักนะ บรรยากาศเมืองฝั่งที่มันสงบสงบดู นี่ดูแม่น้ำเนวา เป็นแม่น้ำสายสำคัญของที่นี่เลยนะ saint petersburg คือตรงนู้นนะเส้นนู้น ยาวไปเดี๋ยวเราไปข้ามสะพานนู้นกันน้ำเนวาครับไม่ได้มีความสำคัญแค่สำหรับ saint petersburg นะเป็นของรัสเซียเลยระดับความสำคัญของแม่น้ำเนี่ยนะ คือมันเริ่มมาจากทางทะเลสาบลาดอก้าครับแล้วก็ยาวมา จนไปทะลุเนี่ยออกไปอ่าวฟินแลนด์ตรง saint petersburg เนี่ยแหละครับความยาวก็อยู่ประมาณ 74 กิโลเมตรถือว่าเป็นแม่น้ำที่มันแบบไม่ได้ยาวมากนะ 74 กิโลเมตร แต่มันมีน้ำเยอะครับ ดูรถรางครับคลาสสิกมาก ตั้งแต่ขบวนนี้ใหม่นะมีเห็นอ่ะอันนั้นอีก เห็นเมื่อกี้มี อีกขบวนหนึ่งเก่ากว่านี้ ดูสวนสาธารณะตรงนี้กัน เนี่ยมีเยอะมาก รถรางมาอีกคันละ แล้วตรงนู้นก็เป็นสวนสาธารณะนี่ตรงนี้เป็นทางม้าลายที่แบบ ไม่มีนี่นะ ไม่มีสัญญาณไฟแล้วดู เราก็เดินข้ามกันมาอย่างนี้เลย เนี่ยรถจอดให้เลย ตรงนี้ก็เป็นสะพาน อะไรอ่ะไม่แน่ใจแต่เป็นสะพานใหญ่อยู่นะเนี่ย แล้วก็นี่ครับ แม่น้ำเนวา ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ แม่น้ำเนวาเนี่ยครับก็ เป็นแบบ ที่เชื่อมต่อกับรัสเซียเพื่อไปทางยุโรป เพราะว่าอย่างที่บอกครับออกไปก็เป็นอ่าวฟินแลนด์แล้วก็ออกไปทางยุโรปไปขนส่งสินค้าส่วนข้างหน้าเราที่เราเดินขึ้นอยู่นะเป็นสะพาน ทอยสกี้ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แล้วสะพานนี้สามารถเปิดตรงกลางให้เรือลอดผ่านได้ครับ นะครับมองออกไปเป็นแม่น้ำเนวา โอ้สวยมาก สวยมาก ถ้าตรงเนี้ยรอยต่อสะพาน ที่เขาไว้เช็คของ มีร่องอย่างนี้พอดีเลย มาถึงตรงนี้ก็เป็นอีกสวนสาธารณะหนึ่งใน Google Map มันขึ้นบอกว่าชื่อ Field of Mars ใหญ่มาก ถ้าเป็นที่ไทยมันจะ feel อะไรสนามหลวงอะ แล้วตรงนู้นมีเขาจุดไฟ อยู่ด้วยครับ น่าจะเป็นไฟแบบคล้ายๆพวกไว้อะไรอะ มันจะมีอนุสรณ์สถานที่เป็นไฟตรงนั้นนะครับที่บอกแก เขาเหมือนอุทิศให้กับคนที่เสียชีวิตในตอนที่ปฏิวัติรัสเซียก็ช่วงนั้นมันมีสงครามกลางเมืองอะประมาณกี่ปี6 ปีได้ คือทุกที่เขา ทำมาส่วนใหญ่มีความหมายหมดเลยนะไม่ได้ทำมาเฉยๆการปฏิวัติรัสเซียก็มี2 ครั้งนะครับแต่ในปีเดียวกันมัน2 อย่างก็คือเขา เพื่อโค่นล้มแบบระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตอนสมัยนั้นอะพระเจ้าซาร์หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนเขาไม่พอใจในการจัดการก็เลยโค่นล้มไป แต่พอโค่นล้มสำเร็จมันจะรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมา แต่ก็ ยังไม่ถูกใจคนนะในปีเดียวกันก็มีอีกรอบหนึ่งก็คือเขาก็ปฏิวัติอีกรอบหนึ่งครับก็เลยกลายมาเป็นแบบทุกวันนี้ครับที่เป็น ระบอบคอมมิวนิสต์โดยคนที่นำปฏิวัติก็คือวลาดิเมียร์เลนิน และยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความแน่วแน่ของอุดมการณ์ด้วยนะ พูดไม่ค่อยถนัดละ ปากแข็งมากตอนนี้มาถึงแล้วจุดสำคัญอีกที่ของรัสเซีย แล้วอีกอย่างหนึ่งการปฏิวัติก็คือเกิดขึ้นที่เมืองนี้ด้วยครับเมือง saint petersburg นะ ที่นี่เลย เรากลับมาที่โบสถ์ซาเวียอีกรอบแต่รอบนี้มาด้านหน้าจากสวนเมื่อกี้ทะลุออกมาก็เป็นอย่างนี้เลย มันคือการวางผังเมืองครับเดินไปตรงไหนก็ทะลุกันได้ขับรถตรงไหนก็ทะลุกันได้นะ มันเลยไม่มีปัญหารถติดแบบ ติดไม่ขยับพอออกจากสวนนี้มามีเป็นคลองตรงนี้ครับแล้วก็ เนี่ยตรงนี้เป็นสวนสาธารณะอีกแล้วครับ มีเยอะมาก แล้วใช้งานได้จริงๆด้วย บ่าย 3:30ครับพอ พระอาทิตย์เริ่มลงไปแล้วเริ่มเย็นขึ้นแล้ว แล้ววันนี้เราใส่กางเกงมามันไม่ใช่เป็นกางเกงกันลมใช่ไหมเพราะเรากลัวไปนั่งในรถไฟไม่สบาย เย็นเลย เดี๋ยวผมแปะไอ้ลิงก์กางเกงไว้ตรง description ด้วยกันเวลาใครไปเที่ยวที่มันหนาวๆเงี้ย ถ้าอยากได้กางเกงไม่แพงแล้วมันกันลมกันน้ำได้ตัวละเท่าไหร่400มั้งซื้อมา ถูกมากครับใช้คุ้มเลย นี่ครับด้านหน้า ใกล้ๆจริงๆเข้าไปข้างในได้ด้วยครับแต่น่าจะต้องซื้อตั๋วตรงเนี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เหมือนดูคลิปซ้ำไหม <laughs> เพิ่งมาเมื่อวานวันนี้มาอีกแล้ว ต่อแถวซื้อตั๋วเข้าโบสถ์อยู่ครับ คนละ450รูเบิล คนเยอะอยู่นะ มาต่อแถวไม่หยุดเลยผมว่าเด็กอายุ 7-17 ปีจะแค่200รูเบิลครับ
Thank you.
Спасибо ได้บัตรมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูก่อน เพื่อนๆเราเขาไปถ่ายรูปกันตรงประตูทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งเข้าโบสถ์ว่าเห็นว่ามันสวย ดูรอบๆโบสถ์เหมือนยังมีบูรณะอยู่บ้างนะ เมื่อวานพาดูข้างหลัง วันนี้พาดูข้างๆกับข้างหน้าแล้วก็ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในครับ จะถ่ายได้ไหมเนี่ยข้างใน เพราะโบสถ์ที่เมอร์มังเขาไม่ให้ถ่ายนะแต่ว่าในนั้นเขาทำพิธีอะไรกันอยู่ปกติเลยอะตอนที่เราไป ตู นี่ ยืนตรงกลาง นี่ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในโบสถ์ของซาเวียแล้วครับ นี่คือโบสถ์ซาเวียครับ ดูความอลังการ สุดยอด สวยมาก คุ้มแล้วครับที่เข้ามา เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงครับโบสถ์เนี่ยครับ สร้างขึ้นมาเพราะว่าเป็นจุดที่พระเจ้า alexander ii โดน ปลงพระชนม์ตรงนี้นะ พระเจ้า alexander ii ที่เป็นลูกชายเลยสร้างไว้ให้ครับ อยู่ตรงจุดนี้ครับ แล้วในยุคคอมมิวนิสต์นะครับโบสถ์คือ ถูกการใช้งานนะครับเพราะว่าโซเวียตใช้เป็นที่เก็บอาวุธเก็บของเนี่ยแล้วก็ช่วงสงครามโลกโดนทำลายด้วยตรงเนี้ย โดนทำลายเสียหายหนักเลย แล้วก็มาบูรณะใหม่กันนะในปี 1970นะ ใช้เวลาบูรณะประมาณ 27 ปีเปิดอีกครั้งปี 1997 ดูฝา งานศิลปะ คริสต์ งานศิลปะรอบๆโบสถ์เขาน่าจะใช้เป็นแบบเป็นหินไม่แน่ใจนะเป็นหินเป็นชิ้นชิ้นชิ้นมาต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์ เนี่ย ตรงนี้ก็มี โห อลังการมาก ดูข้างบนเพดาน งานศิลปะ สุดยอดมากบนเพดานขึ้นไปวาดกันนะไม่ใช่วาด เป็นจิ๊กซอว์แปลกๆคือรอบโบสถ์เลย อันนี้น่าจะเป็นภาพตอนช่วงที่บูรณะ เนี่ยเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นภาพตอนปี 1972 นะ เริ่มบูรณะตั้งแต่ 1970 เลยนี้ 2 ปีหลังจากเริ่มบูรณะ นี่ครับตรงนี้ ที่คิดว่าน่าจะเป็นตรงที่ พระเจ้า alexander ii โดนปลงพระชนม์นะ เขาเลย กั้นไว้ไม่ให้เข้าเลยนะตรงเนี้ย ตั้งเป็น อย่างนี้ไว้เลยครับน่าจะใช่นะ ตรงที่บอกว่าเขาโดนปลงพระชนม์ตรงนั้นอันนี้เดานะครับ <laughs> พอไปยืนอยู่ตรงหลังไกด์ทัวร์ของเขาที่เป็นไกด์รัสเซียเขาพูดถึงแต่อเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์ตรงนั้นเนี่ย ก็เลยลองเดาดู ออกมาปุ๊บมืดเลยครับ ตอนนี้ 4:30 นี่ไงเมื่อวานที่เรามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเป็นกำลังใจให้คุณป้าเขาที่ร้องเพลงอยู่ตรงนู้น ร้องสดโอเปร่า
ไปด้วยกัน
Спят твои соседи.
Белые медведи, спи ты скорее, малыш. Спят твои соседи, белые медведи, спи ты скорее, малыш. Всю ночь на небе звезды медведи светят дальним кораблям.
อีกอย่างที่น่าสังเกตนะครับ ก็คือที่เนี่ยไม่สังเกตดูว่าจะไม่เห็นสตรีทฟู้ดเลยครับ จากที่เราเดินมาในเมืองเนี่ย แล้วก็ที่ทุกคนดูคลิปเรา จะเจอแค่ตรง อะไรนะอาบัตสตรีทอะที่มอสโกเห็นอยู่ที่เดียวเลยที่มันเป็น ร้านฮอทดอกครับ ด้วยสภาพอากาศด้วยวัฒนธรรมเขาครับเขาเลยไม่มีสตรีทฟู้ดกันนะ เขาชอบกินอาหารที่อยู่ในร้านอาหารมากกว่า หรือว่าไม่ก็กินที่บ้านอย่างเงี้ยนั่งโต๊ะสบายๆกันมากกว่าครับเขาเลยไม่ค่อยมีสตรีทฟู้ดกัน แล้วมันหนาวอะ เนาะ -12 -14อย่างเงี้ยใครจะมายืนกิน อยู่กลางแจ้งนะ แม่ต่อราคาผ้าพันคออยู่ เขาขาย 1,000 <laughs> แม่ต่อไปเท่าไหร่นะ
8,000.
<laughs> ต่อให้แพงขึ้น ซื้อเสร็จให้เขาพันให้เลยก็ได้
А, не, наоборот, сейчас, sorry. Сейчас,
น่าจะอุ่น
อุ่นไหม
พันเองอีกรอบนี้ไม่เหมือนเดิมเลย
เหลือ900ใช่ไหม
ดูร้านของฝากโคตรเท่ ท่านผู้นำของจริง 5 โมงเย็นครับ เรากลับมาที่เดิมอีกครั้ง <laughs> 3 วันก็สุดท้ายไม่พ้นโซนตรงนี้ครับ ที่ saint petersburg ถ้าใครไม่ได้คิดจะออกไปเที่ยวรอบๆนอก saint petersburg จริงๆมา 2 วันก็พอแล้ว2 วัน 1 คืนน่าจะเที่ยวพอ แล้วก็แนะนำครับใครที่แบบ เตรียมเสื้อผ้ามาจากไทยถ้ามันต้องซื้อใหม่แนะนำนะ มาซื้อที่นี่ก็ได้ แล้วมันใช้ได้ดีด้วยอย่างถุงมือที่เราซื้อที่มอสโกคู่ละ900 รูเบิล300 นิดๆแล้วก็ใช้ดีมากเลยนะ มันแบบ อุ่น คือมือไม่ต้องล้วงกระเป๋าเลย ใส่ถุงมือแล้วไม่ต้องล้วงกระเป๋าเลย ก็คือปล่อยแล้วถือกล้องเฉยๆนะอุ่นเลย ดีเลยเพราะว่าของ คนอื่นบางคนก็ใส่แต่ก็ยังหนาวมือนะ แล้วเหมือนแม่ของแม่เหมือนกันซื้อผ้าพันคออย่างดีเลย ที่เขาใช้กันที่นี่ก็ เท่าไหร่1,000 1,000 รูเบิลต่อได้เหลือ900 รูเบิลก็ประมาณเดียวกันนะ300 กว่าบาท เสื้อโค้ทเสื้ออะไรที่นี่ก็มีอยู่นะ ที่เราพาไปเดินดูราคาก็ไม่ได้แรงมาก สวยด้วย ตอนนี้เราไปหาข้าวกินอยู่ เดินกันอย่างไร้จุดหมายครับตอนนี้ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเราครับจนถึงพรุ่งนี้ ที่มอสโกเราก็จะขึ้นเครื่องกลับแล้ว ก็ดู คนที่นี่ไม่น่ากลัวเลยนะ โอ้ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมแกรนด์พาเลซนะโรงแรมที่แพงมากเลย ของที่นี่ ใครที่คิดว่าแบบมาเที่ยว รัสเซียแล้วมันเที่ยวยากอะลองดู เที่ยวไม่ยากเลย เที่ยวเองได้ครับไม่ต้องมากับทัวร์ก็ได้นะแล้วก็สบายกว่าเยอะเลยเที่ยวเอง อยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็กิน แล้วก็ถูกกว่าด้วยมั้ง เพราะทัวร์กี่วันนะรวมล่าแสงเหนือรวมอะไรประมาณ7 วันเนี่ย7 วัน 8 วันก็เท่าไหร่แล้วเป็นแสนแล้ว แต่ว่าของเมอร์มังใครไปก็ถ้าอยากไปล่าแสงเหนืออยากออกไปนอกเมืองอะไรเงี้ยแนะนำให้ มีไกด์ไปกับทัวร์ของ ไกด์ท้องถิ่นก็ได้ ดีกว่าจริงๆถ้าไปเองก็เที่ยวได้แค่ในเมืองถ้าที่เมอร์มังนะ แต่ที่มอสโก saint petersburg นี่สบายมาก แบบไปเองได้เลยเที่ยวเองได้เลย แต่สิ่งที่ยากที่รัสเซียก็คือเรื่องการสื่อสารนะมีน้อยคนมากที่พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ก็ ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ถ้าเราใช้ Google Translate นะเขาก็ใช้กันเก่งเหมือนกัน <laughs> พนักงานโรงแรมหรือว่าอะไรพวกเนี้ยไม่ใช้ภาษาอังกฤษเลยนะครับตั้งแต่เจอมา Translate คุยกันอย่างเดียวเช็คอินเช็คเอาท์อะไรเงี้ยเขาก็พยายามสื่อสารกับเราเหมือนกันนะเขาก็ ไม่ได้หงุดหงิดใส่เรา อ๋อตรงนี้เป็นน้ำพุไฟครับเขาน่าจะเตรียมไว้รับคริสต์มาสแล้วมั้ง ก็ใกล้แล้วนะอีกสัปดาห์เดียวสัปดาห์กว่า แต่เขาก็เหมือนเริ่มจัดกันตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้วครับ ของที่นี่นะ แต่ยังทำไฟไม่เสร็จเลย เนี่ยดูครับเวลารถขึ้นมาส่ง ขับขึ้นมาส่งกันบนฟุตบาทเลยนะ <laughs> แล้วลองดูตรงพื้นถนนครับวันนี้มันเหมือนมีกรวดมีอะไรเต็มไปหมดเลย เป็นกรวดเป็นหินนะ บนถนนด้วยนะได้ยินเสียงได้รถเหยียบตลอดเลยครับน่าจะมีเหมือนกันแหละ ก็ ไม่แน่ใจนะว่า ทำไมมันมีวันนี้แต่น่าจะเดาว่า เขาตั้งใจเอามาโรยไว้เพราะตอนแรกวันนี้ ที่พยากรณ์อากาศไว้เขาบอกว่าจะมีหิมะตกนะมันน่าจะกันลื่นหรือเปล่า คนเดินแล้วก็ รถบนท้องถนนอะไรเงี้ยจะได้ไม่ลื่นมั้ง แต่ปกติไม่มีมันสะอาดมากไม่มีกรวดไม่มีอะไรเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าบอกไปแล้วยังคือ การมารัสเซียไม่ต้องขอวีซ่านะ คนไทยเขาฟรีวีซ่าให้30 วันครับที่ตรวจตม.ก็สบายๆเลยเดินผ่านเข้ามาก็ไม่ถามเลยแล้วเข้ามาได้เลยเข้าง่าย เนี่ยจริงด้วย เหมือนเขาเอากรวดมาโรย กรวดมาโรยกรวดมาโรย กรวดมาโรย เหมือนเขาเอากรวดมาโรยครับเพราะว่า นั่นแหละน่าจะหิมะตกอ่ะ วันนี้พรุ่งนี้ ใครปะทะกัน โอเควันนี้กินร้านญี่ปุ่นครับ มื้อสุดท้ายที่ saint petersburg ก็ยังเป็น Asian กิน เนี่ยร้านมันกว้างมากนะพอเข้ามาเหมือนจะแคบ แต่มันมีทางเดินต่อทะลุเข้าไป น่าจะกินยากิโซบะของโต๊ะเมื่อกี้แล้วน่ากิน มาดูเมนูร้านญี่ปุ่นที่
โซเอา
saint petersburg
ทำไมอันนี้มีคำว่าโซเอาให้ด้วย
ราเมง700 รูเบิล อันเล็กๆก็มี
เซ็ง
170 รูเบิล
ใส
100แต่มันไซส์เล็กหรือว่าเป็นอะไรวะอ่านไม่ออกเลย มีภาษาญี่ปุ่นกับภาษารัสเซียเลย เราซดน้ำหรือเรากินยากิโซบะดี
มะเขือเทศ ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
เลือกไม่ถูก
เหมือน
ยากิโซบะ
เราเอาอันนี้
เบียร์เป็นแบบ กระป๋อง ก็ตรงนั้น เหลือหนึ่งชิ้น ไม่ใช่ชิ้นเกรงใจนะครับ แต่ว่าเป็นชิ้นที่เหลือไว้ชี้บอกเขาว่าเอาเพิ่มอีกอัน ราเมง แต่จะชิมน้ำคนอื่นก่อน กี่โมงแล้วเนี่ยกำลังทุ่มหนึ่งครับ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วก็รถไฟเรามันออก สี่ทุ่ม50ไปจะไปถึงที่มอสโกตอน6 โมงเช้า แล้วก็ที่มันอยู่ใกล้ๆกับ ที่ โรงแรมเราอ่ะ จริงๆโรงแรมเรามันทำเลดีนะ แต่มันแค่ เล็กไปนิดนึง แล้วก็ตึกข้างหน้ามันดูเก่าไปหน่อย แต่ว่ามันก็เขา renovate ใหม่หมดเลย แต่ทำเลดีแล้วก็ถูกมาก ติดลิงก์ไว้ให้ตรงที่ description นะ จองที่พักที่รัสเซียจองได้แค่เซนโฮเทลนะตอนนี้ เพราะมันตัดบัตรได้ครับแอปอื่นเขาเอาออกหมดเลย trip.com แอป Booking เงี้ยไม่มี จองไม่ได้ ที่มอสโกเรายังไม่ค่อยเจอคนต่างชาติเยอะนะ ตอนที่เราเที่ยวอะครับ แต่พอไปที่เมอร์มังก็ เจอเยอะๆแล้วก็มีคนจีนแล้วก็คนไทย คนไทยเยอะมาก เจอบ่อยนะที่เมอร์มังนะ แล้วก็มาที่นี่ส่วนใหญ่เจอเป็นคนจีนครับ ไม่แน่ใจว่าจีนหรือฮ่องกงหรือไต้หวันอะไรเงี้ยแต่ว่าได้ยินเขาพูดภาษาจีนครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้างกอเรียครับมาเดินเล่นรอเวลา เพราะสถานีรถไฟมันอยู่ใกล้กับ โรงแรมเรามากกับใกล้ห้างนี้มากออกไปตรงหน้าห้างอะเจอเลย ก็เดี๋ยวรอกลับไปเอากระเป๋าที่ฝากไว้ที่โรงแรมแล้วก็จะไปขึ้นรถไฟกลับมอสโกซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใส่ไว้ในคลิปเดียวกับคลิปนี้หรือเปล่านะ ขอลองดูอีกทีตอนตัดว่าคลิปวันนี้มันออกมาได้กี่นาทีครับ ก็โอเค ถ้า ถ้ายังไงเดี๋ยวบอกลากันก่อนตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามันยังอยู่ในคลิปนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปนั่งรถไฟที่รัสเซียครับ